วันนี้วันที่ 20 เดือนพฤษภาปี 65 เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่รักจังเข้าสวน ตัดพืชผักกันค่ะ อันนี้ตัดบวบนะคะ 1 ลูก ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย เพราะว่า <laughs> ไม่ได้ตัดหลายวันนะคะ และนี่ก็คือน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ เป็นลูกอ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือในตรงนี้ก็เป็นน้ำเต้านะคะ ติดกัน2ลูกเลย น้ำเต้าที่ซุ้มนี่นะคะ จะดกมากๆเลยนะคะ เวลาเขาออกลูกเขาจะออกพร้อมกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ 2ลูกสวยๆมากๆเลยค่ะ กำลังน่าทานเลย เนี่ยค่ะ ใส่ตะกร้าไว้นะคะ น้ำเต้านะคะ อ่อนมากเลยนะคะ ลูกสวยสุดๆเลย ตรงนี้ก็มีอีก2ลูกนะคะ ในจุดนี้นี่ก็อีกซุ้มหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเต้า นี่ก็อีก1ลูกค่ะ อยู่ติดติดกันเลย น้ำเต้านี้เวลาโตเนี่ยเขาจะลูกใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อข้างในจะเริ่มแก่ขนาดนี้นะคะ กำลังน่าทานนะคะ อ่อนๆกำลังดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็มาใส่ตะกร้า ตรงนี้ได้4ลูกแล้วนะคะ ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ ยังมีอีกเยอะเลย เดี๋ยวจะไปตัดให้เต็มตะกร้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนนี้สูงหน่อยก็ต้องใช้ที่ยืนนะคะ <laughs> ใช้กระถางยืนขึ้นไปเหยียบนะคะ แล้วก็ตัดลงมา เนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้ก็มีติดติดกัน2ลูกนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะ ในจุดนี้ก็มีนะคะ อันนี้จะอยู่ข้างบนนะคะ อยู่สูง เราก็ต้องเอื้อมขึ้นไปตัดนะคะ แล้วก็ใช้ กระถางนะคะ <laughs> กระถางช่วยยืนขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ความสูงพอที่จะตัดได้ ปกติรักจังก็จะใช้บันไดนะคะ แต่ว่า <laughs> ขี้เกียจถือเข้ามานะคะ ในสวนนี้เราจะมีตัวกระถางนะคะ สูงหน่อยนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ เอาไว้ยืนขึ้นมาเพื่อที่จะเหยียบนะคะ ขึ้นมาที่จะตัดน้ำเต้าตัดบวบได้นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ตัดน้ำเต้าได้เยอะเลย มี1 2 3 4 5 6 7 7ลูกนะคะ แล้วก็มีนี่ ลูกนี้ใหญ่มากๆเลย ลูกที่8นะคะ แล้วก็นี่ลูกที่9ลูกที่9ลูกที่10เนี่ยค่ะ ลูกที่11 11นะคะ 12 13ติดกันเลย นี่ค่ะ แล้วก็มี2ลูกเล็กนี้อีก 14 15 วันนี้ตัด น้ำเต้าได้ทั้งหมด15ลูกเลยเต็มตะกร้าเลยค่ะเนี่ยค่ะ ว้าวเยอะแยะเลย ทานน้ำเต้ากันค่ะ ยังมีบวบอีกนะคะอันนี้คือเก็บไม่ทันนะคะเขาแก่ซะก่อน มี2 4 6 7ลูกนะคะใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ค่ะเป็นบวบหอมนะคะลูกใหญ่มากๆเลยอันนี้เราปล่อยเขาละเลยเก็บมาประมาณ3วันนะคะโต <laughs> จนใหญ่ขนาดนี้เลยจริงๆเขาโตได้อีกนะคะแต่เดี๋ยวเขาจะแก่ไม่น่าทานอันนี้ก็น่าจะแก่ประมาณหนึ่ง <laughs> ต้องดูนะคะว่าเนื้อเขายังทานได้อยู่ไหม เนี่ยค่ะทั้งหมด8ลูกนะคะมีบวบเหลี่ยมหลงเพื่อนมา1ลูกนะคะ ทานบวบกันค่ะ แล้วก็ทานโอเลี้ยงด้วยนะคะโอเลี้ยงครับทานหนูได้ด้วยไหมครับโอเลี้ยง <laughs> น้องโอเลี้ยงนะคะ ไก่ประจำสวนนะคะไก่ประจำ องครักษ์ของรักจังนั่นเอง ได้แล้วนะคะเต็มตะกร้าเลยน้ำเต้าเต็มตะกร้าเลยค่ะ น้ำเต้านะคะสดๆจากสวนนะคะปลอดสารพิษค่ะ